สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการต่อเล็บแบบ French ปลายกากเพชรกันนะครับ ผมจะเริ่มให้ดูตั้งแต่การขึ้นฟอร์มเลยนะครับ ไม่ได้ให้ดูตอนตะไบนะครับ อันนี้ผมก็ก่อนหน้านั้นผมตะไบหน้าเล็บให้ให้ขรุขระทั้งเล็บก่อน ให้ให้ไม่มีความมันบนหน้าเล็บก่อน แล้วก็ใส่ฟอร์ม พยายามใส่ฟอร์มให้ตรงอะครับ ดูจากเส้นตรงกลาง ให้มัน ตรงออกไป อันนี้ผมจะทาบอนเอดนะครับ เป็น น้ำยาปรับสภาพหน้าเล็บให้มีความสมดุลแล้วก็กันเชื้อรานะครับ ต่อมาผมจะทา primer นะครับ อันนี้ช่วยสมานหน้าเล็บให้ติดทนกับเนื้อ Acrylic นะครับ อันดับแรกเลย ผมก็ จะใช้ อะคริลิคสีใสอมชมพูนะครับ อันนี้ผมผสมกากเพชรเม็ดละเอียดลงไปนิดนึง เพื่อให้มีความแวววาวขึ้นนะครับ ผมก็จะค่อยๆไล่เก็บให้เนื้ออะคริลิคเนี่ยไม่ล้นออกจากหน้าเล็บมากนักนะครับ ดูจากโคนเล็บก็ไม่ให้เกินโคนเล็บไปนะครับ อันนี้ผมก็จะเก็บทรงให้เป็นทรง มนๆนะครับ ตรงช่วงปลายผมก็จะเว้นให้เป็นทรง French ปลาย ให้มันเป็นเส้น smile line อะครับ เป็นรูปยิ้ม เพื่อที่เราจะได้เว้นที่ว่างเอาไว้เพื่อใส่กากเพชรตัวนี้นะครับ กากเพชรตัวนี้ก็คือผมใช้กากเพชรสีฟ้าอมเขียวเป็นสี turquoise นะครับ ผมจะค่อยๆไล่เก็บ โดยให้กากเพชรเนี่ยมาอยู่ตรงขอบขอบริม French พอดีไม่เกินไม่เกินเนื้อที่ French เข้ามานะครับ เพื่อจะไม่ให้มันไปทับเนื้ออะคริลิคสีชมพูใสด้านบน ค่อยๆไล่เก็บไปครับ อันนี้ผมก้อนที่สองก็จะไล่เก็บอีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนก้อนแรกเลยครับ ค่อยๆไล่เก็บไม่ให้เกินตัวเนื้อสีชมพูขึ้นมานะครับ ดูตรงไหนที่มันเกินไม่สมดุลระหว่างสองข้างเราค่อยๆเก็บดันเข้ามาตรงกลางให้มันเป็นรูปตัว C นะครับ ต่อมาผมก็จะใช้ กากเพชรเม็ดละเอียดผสมหยาบ ที่เป็นสีฟ้านะครับ ฟ้าอ่อน เพื่อมาทับกับ ชั้น อะคริลิคที่เป็นกากเพชรสีเข้มอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยๆเก็บทรงครับ ดูทรงให้เป็นสี่เหลี่ยมอะครับ อันนี้ผมตั้งใจให้เป็นสี่เหลี่ยมนะ ผมก็ดูว่าตรงไหนมันนูนมากไป ผมก็ค่อยๆค่อยๆแตะ ค่อยๆแตะเพื่อเก็บทรงให้ มันเสมอกันทั้งเล็บนะครับ ค่อยๆดูตรงไหนมันไหลหรือว่ามีความนูนมากกว่าเพื่อนก็ดันดันมันเข้าไปให้มันได้ทรงรูปตามที่เราต้องการนะครับ อ่า เมื่อไร เมื่อเราได้ทรงที่เราต้องการแล้ว เราก็โปะเนื้ออะคริลิคสีใสนะครับ ทับลงไปอีกทีหนึ่ง ทับให้ทั่วทั้งเล็บเลยนะครับ ถ้าใครต้องการทรงหลังเต่ามากๆก็ทับเยอะๆหน่อย อันนี้ผมก็จะเริ่มตะไบแล้ว ผมก็เริ่มตะไบตั้งแต่ปลายเล็บก่อนเลยอย่างแรก ต่อมาก็คือเก็บข้างเล็บ ข้างเล็บก็ ค่อยๆเก็บ อย่าให้มันงุ้มลงหรือแหงนขึ้นนะครับ ให้มันตรงออกไปเป็นยาวแนวตรงออกไป ไม่ ไม่ให้ ไม่ให้มันดูงุ้มลงหรือแหงนขึ้น นะครับ ค่อยๆเก็บ อย่าพยายามตรงใกล้ๆเนื้อก็ตะไบเบาๆหน่อย เพื่อที่จะไม่ให้โดนเนื้อของลูกค้า ของคนที่เราทำให้นะครับ ต่อมาเราก็เก็บด้านบนและ เราค่อยๆเก็บทีละข้างอะครับ ให้มันเป็นทรงหลังเต่านะครับ หลังเต่าก็ไม่ใช่หลังเต่ามากครับ กำลังพอดีนะครับ เก็บ เก็บ เก็บตรงไหนมันนูนมากไปก็ตะไบเยอะหน่อย ตรงไหนมันนูนน้อยเราก็ตะไบน้อยหน่อย นะครับ ดูทรงให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการนะครับ ต่อมาผมก็เก็บช่วงโคน ถ้าเราต่อแล้วเผลอเกินเนื้อมานิดนึง เราก็ค่อยใช้ตะไบเนี่ยแหละ เก็บให้มันเสมอ เมื่อ เมื่อเราดูแล้วว่าแบบ ถ้าไปเกี่ยวอะไร เอาลองเล็บเกี่ยวก็ได้ครับ ไม่ให้มันเกี่ยวอะครับ ให้มันเสมอเรียบไปกับเล็บเลยนะครับ เก็บทรง เรา เราดูจากตรงปลายด้วยนะครับ มอง มองด้านปลายขึ้นมาว่าตรงไหนมันหนากว่าเพื่อนก็เก็บให้มันเสมอเท่ากันทั้งหมดนะครับ ดูข้างๆ ตรงไหนตรงมุมอะครับ ส่วนใหญ่จะคม แล้วก็ค่อย อ่า เราใช้ตะไบนั่นแหละ เก็บตรงมุมหน่อย ให้ไม่ ไม่ให้มันคมที่จะไปเกี่ยว อ่า ปัดฝุ่นออกครับ ได้ทรงเล็บแล้วก็ใช้ตะไบบล็อกนี่แหละ อ่า ตะไบบล็อกละเอียดขัดเนียน ขัดให้มันเรียบเสมอกันทั้งเล็บนะครับ ต่อมาเราก็ใช้เจลเป็น top gel นะครับ เคลือบ เคลือบทับเล็บอีกทีหนึ่ง เพื่อเจลนี้จะช่วยให้เล็บอะคริลิคมีความมันวาวอะครับ แล้วก็ไม่หลุดร่อนง่าย ตอนที่เราทาสีเราก็สามารถทาสีทับได้เลย ล้างออกมาก็จะมันวาวเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าเครื่องอบเจลนะครับ ประมาณ สองถึงสี่ นาที ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ